สวัสดีครับรีวิวสินค้าซื้อสินค้าผ่านออนไลน์นะครับ มารับแล้วก็แกะเลยครับผม ไม่ต้องลีลา เพื่อความมั่นใจและความดีอกดีใจ ตรงปกไหม
โอเค นี่นะคะ
ลุ้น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 
นี่นะคะ
เดือนไหนไม่ได้เสียตังค์นอนไม่หลับ
นะคะ นี่อันนี้ถุงให้มาอย่างดี นี่ตรงปกนะคะสวยมากสีพีช
อ๋อ
สีพีชนะคะนี่อยู่ข้างในมีสาย
อ๋อ โอ้โห
นะคะ
โอ้โห ดูดิ
นี่ค่ะมีสายมือใส่ของเอกสารอะไรได้ทุกอย่างหมดครบเซตเลยจ้ะนี่ก็มีกระเป๋าตังค์ให้ด้วยนะคะ
อืม โอ้โห
ขอบคุณแม่ดาออนไลน์นะคะ
โอ้โห
ส่งมาจากใต้เลยนะจ๊ะเนี่ย
โอ้โห กี่บาทครับ
สวยอ่ะ อันนี้โปรโมชั่นนะสิ้นเดือนนะคะปกตินี่เป็นพันเลยนะนี่สองนี่แบบว่า ลดให้สิ้นเดือนเลยนะคะเนี่ย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
สองค่ะสอง
สองร้อยโอ้โห สองร้อย
ราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าสิ้นเดือนจะโละแล้วเพราะว่า
กระเป๋าอะไรดูกระเป๋าหน่อยกระเป๋าเล็กเนี่ย
กระเป๋าเป็นกระเป๋าตังค์
โอ้
นะคะใส่กระตังค์ได้เลยนะคะ
โห
ครบเซตทีเดียวใส่เอกสารใส่ อะไรได้ทุกอย่างได้หมดเลยไป
ไหนดูข้างในหน่อยดูข้างในหน่อย
ข้างในอ่าข้างใน
นี่นะ มันมีกี่กระเป๋า
มีกระเป๋ามีซิปมีให้ทุกอย่าง นะคะ ใส่ได้ทุกอย่าง มีซองมีอะไรทุกอย่างเลยจ้า สายแฟชั่นนะคะ แล้วก็
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ป้า ไม่ได้ซื้อทุกเดือนนะคะแต่นานๆสามสี่ห้าเดือนคือซื้อนานทีนะคะ ยังไม่ได้ไปขนาดนั้นไปออกงานออกอะไรก็ได้นะคะแบบ ได้ไปทุกงานหมดนะคะ สีพีชสีสวยมากสีนิยมมากหนังแท้ด้วยงานของแบรนด์นะคะ
หนังอะไรเนี่ย กันเปียก
อยากจะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะ